หยกมีความสำคัญลึกซึ้งในวัฒนธรรมจีนและหลายประเทศในเอเชียมานานหลายพันปี ไม่ได้เป็นแค่หินที่สวยงาม แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง อำนาจ และความโชคดี อีกทั้งยังถือได้ว่าหยกเป็นเครื่องรางที่สามารถเสริมสร้างโชคชะตา และปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปได้ ในวัฒนธรรมจีน หยกถือเป็นสิ่งที่มีค่าเทียบเท่ากับทองคำและเพชร และถูกมองว่าเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์และทรงพลัง หยกจักรพรรดิหรือหยกสีเขียวมรกต ถือเป็นหยกที่มีค่าและได้รับการยกย่องสูงสุดในสังคมจีน เพราะมีคุณสมบัติที่ไม่เพียงแต่ดูงดงาม แต่ยังเชื่อกันว่าเป็นตัวแทนของอำนาจและความยิ่งใหญ่ในอดีต ผู้ปกครองหรือจักรพรรดิจะใช้หยกในการประกอบพิธีการสำคัญต่างๆ และหยกมักถูกใช้ในการทำเครื่องประดับหรือเครื่องมือที่ใช้ในราชสำนัก ซึ่งแสดงถึงสถานะทางสังคมและความร่ำรวยของผู้ถือครอง การมอบหยกในสังคมจีนถือเป็นการส่งมอบความปรารถนาดีและความเคารพในโอกาสพิเศษ เช่น การแต่งงาน การขึ้นบ้านใหม่ หรือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ การมอบของขวัญหยกจะเสริมสร้างความสัมพันธ์ และเชื่อว่าเป็นการส่งมอบพลังบวกและโชคดีให้กับผู้รับ ทำให้ชีวิตของพวกเขามีความสุขและเจริญรุ่งเรือง หยกยังเป็นสัญลักษณ์ของความยั่งยืนและความบริสุทธิ์ในวัฒนธรรมจีน เชื่อว่ามีความสามารถในการรักษาสมดุลให้กับร่างกายและจิตใจ บางครั้งถูกนำมาทำเป็นเครื่องประดับ เช่น สร้อยคอ หรือแหวนที่ถูกสวมใส่ เพื่อเสริมพลังชีวิตในด้านต่างๆ เช่น การงาน ความรัก และสุขภาพ ในแง่ของความโชคดี หยกมักถูกใช้ในรูปของเครื่องรางหรือเครื่องประดับที่เชื่อว่าจะช่วยป้องกันภัย ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไป เช่น จีน เวียดนาม เกาหลี หยกถูกมองว่าเป็นหินที่ช่วยเสริมสร้างความมั่นคง และช่วยให้ผู้ใช้มีความโชคดี ในสังคมจีน หยกยังมีบทบาทสำคัญในการแสดงถึงความเคารพและการรักษาศีลธรรม ในยุคโบราณ สัญลักษณ์ของหยกไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องกับความร่ำรวยและอำนาจ แต่ยังสะท้อนถึงคุณธรรมที่สูงส่ง เช่น ความซื่อสัตย์ ความจริงใจ ความแข็งแกร่ง เหมือนคุณสมบัติของหยกที่เป็นหินที่แข็งแกร่งและทนทาน